กลิ่นหอมมากนะครับ แล้วก็ตัวแป้งข้างนอกเนี่ยจะมีความแบบ กรอบๆนิดหน่อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับหมูทอดปลาร้านะครับ
ไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ วันนี้ง่ายๆนะครับ ผมใช้ตัว หมูนะครับ3ชั้นนะครับ จากนั้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ให้เตรียมน้ำปลาร้ามานะครับ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าขวดนะครับ เลือกเอายี่ห้อตามชอบได้เลยเนาะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยพริกป่นนะครับ พริกป่นอันนี้ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับนิดหน่อยสักครึ่งช้อนชานะครับ จากนั้นนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ ประมาณ3ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมจะนวดนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าสูตรนี้เนี่ยง่ายมากนะครับ ที่สำคัญนะครับไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มเลยนะครับนะ กินกับข้าวได้เลยนะ ผมจะมีความแบบเผ็ดๆนัวๆนะครับ หรือใครจะ เพิ่มนะครับโดยการทำแจ่วอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะ คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก จากนั้นนะครับพอคลุกนะครับจนทุกอย่างเข้ากันนะครับ ผมจะใส่ตัว แป้งทอดกรอบลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็ ลองกะกะดูนะครับ ให้มันแบบพอเคลือบนะครับ ตัวหมูเนาะ ถ้าใครชอบแป้งให้มันเกาะเยอะๆนะครับ ก็ใส่แป้งเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ แต่นี้ผม ประมาณนี้นะครับ พอแล้วไม่ต้องแบบ แป้งเคลือบเยอะมากเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าให้มันทั่วๆเนาะนะครับ แป้งมันจะบางๆหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็หมักทิ้งไว้นะครับ อย่างน้อยสัก3ชั่วโมงนะครับ หรือหมักทิ้งไว้ข้ามวันก็ได้นะครับนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนทอดนะครับ หลังจากหมักหมูนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาตั้งกระทะนะครับ ให้พอร้อนนะครับนะแล้วก็ เราจะลงหมูลงไปทอดนะครับ เราก็ลงไปทอดนะครับ นะใช้ไฟกลางค่อยไปอ่อนนะครับทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหมูจะสุกนะครับคอยกลับไปกลับมาสักนิดนึงนะครับนะเห็นไหมสีสวยนะครับน่ารับประทานมากๆเลย หลังจากที่ทอดเสร็จนะครับก็ จะได้ประมาณนี้ใครชอบสีเข้มแห้งกว่านี้ก็ ทอดเพิ่มได้นะครับแล้วก็เอาขึ้นมาก็คือพักเขาไว้สัก10 นาทีนะครับต้องผ่าน หอมมากนะครับแล้วก็ตัวแป้งข้างนอกเนี่ยจะมีความแบบ กรอบๆนิดหน่อยนะครับ แต่หอมมากหอมปลาร้านะครับ ข้างในนะครับยัง ชุ่มฉ่ำดีมากนะครับ เดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับ อร่อยมาก มีความเค็มๆนะครับ นัวๆหอมๆนะครับ ทอดใหม่ๆเนี่ย แป้งมันจะกรอบๆนิดนึงอร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวนะครับ สุดยอดมากนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับหมูทอดปลาร้านะครับ ตัวรสชาตินะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะมีความแบบ หอมๆปลาร้ามีความเค็มๆนัวๆนะครับมีความเผ็ดๆนิดๆนะครับเวลากินเนี่ยก็คือกินกับข้าวเหนียวได้เลยนะครับแก้มด้วยกับพริกขี้หนูเนี่ยอร่อยมากหรือใครจะจิ้มแจ่วเพิ่มก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับนะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับกับเมนูนี้เนาะใครอยากให้ทำเมนูอะไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับหรือว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ